นี่เรียกว่าคาจะบั้น จากใจใจเป็นอิสระ เนี่ย นี่มันขาดจากใจนั่นนี่กิเลสดำกฤษณาขาดจากใจแต่หลวงปู่ไม่ทราบชื่อมันว่ามันชื่ออะไรแต่ทราบว่ามันตัวดำกับขาวปนกัน หมุนติ้วเข้าสู่ที่ใจเหมือนกับเหนียวหนึบไม่ใจไม่สามารถที่จะออกจากมันได้ ถ้าใจไม่ขาดออกจากมันไม่ได้สัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลก ต้องมีตัวนี้ จะเป็นสัตว์เดรัจฉานจะเป็นมนุษย์จะเป็นเทวดาจะเป็นพรหม ย่อมที่จะมีตัวนี้ หลีกไม่ได้กิเลสดำกฤษณาเนี่ยมันครอบไปหมดทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลก มันครอบไปหมดเลยนะ นี่พอเราเราก็ไม่รู้ นี่พอเรามาอันนี้จริงๆมันโอ้มันมาลงกัน ซัดกันอีกอยู่ที่ภูเมืองนะ ภูเมืองนะมันขาดจากใจแล้วนะ นี่มันขาดจากใจอยู่ที่ นี่อยู่ที่วัดอรัญญอรัญญวาสีมันเหล่านั้นเอง นี่กิเลสดำกฤษณาขาดจากใจเวลามันเข้ามาใหม่ที่ภูมังนะมันจึงเข้าใจไม่ได้นั่นแหละจึงเห็นใจที่สว่างเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมดังที่เคยเล่าให้ฟังในปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตาเนี่ยนั่นแหละ มันขาดด้วยนะอยู่ที่ วัดอรัญญวาสีมันเหล่านั้นดีที่เป็นฆราวาสนู่น นั้นเวลาที่มันมาใหม่มันรวมมาในโลกธาตุมันไม่ได้ดำทะมึนมาเหมือนเป็นก้อนเมฆเหมือนกับเป็นศิลาตั้งแต่ก่อนนะ มันครอบไปหมดมองข้างหน้ามองข้างหลังมองข้างๆมองอะไรก็ตามข้างบนข้างล่างมันจะดำ เขาเรียกว่าค่อยเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆพอมาใกล้มันจะวิ่งไวที่สุดแรงที่สุด นั่นแหละพุ่งเข้ามามันจึงเหลือใจที่สว่างเพราะมันเข้าใจไม่ได้ไงเข้าขันได้แต่เข้าใจไม่ได้นี่แหละว่ากิเลสมันสัญจรมามันมันเข้าใจไม่ได้มันเข้าขันได้ แต่มันขาดจากใจแล้วโอ้ไม่มีทางหรอกกิเลสดำกฤษณาจะเข้าไปได้ไม่มีกิเลสเปรตผีตัวไหนเข้าไปได้นะ ถ้ากิเลสดำกฤษณาขาดจากใจนี่มันจะใจเป็นสะอาดสะอ้านบริสุทธิ์พุทธผ่อง เหมือนกับบุญ เหมือนกับมีบุญอย่างเดียวบาปอกุศลไม่สามารถเข้าไปในจิตในใจได้นั่นแหละมีแต่กุศลอย่างเดียว บาปอกุศล ไม่สามารถเข้าในจิตในใจได้นั่นแหละเวลาที่มันรวมกันมารวมกันมาในขอบจักรวาลดำมืดมามืดมาบดบังแสงอาทิตย์ไม่เห็นต้นไม้ไม่เห็นภูเขาไม่เห็นพื้นดินไม่เห็นแม่น้ำเห็นแต่สิ่งนี้ นั่นแหละรวมตัวกันเป็นร่างของพญามารผู้ยิ่งใหญ่ เสียงหัวเราะเสยะยิ้มโอ้ยคล่องเลยนะภูมังนะนะ นั่นแหละเราจึงสลับเป็นสลับกายเนี่ยก็เรื่องนี้แหละ ไปซัดกันอยู่พวกมึงนะ พอซัดกันอยู่พวกนั้นมาเข้าใจไม่ได้ที มันก็เป็นใจสว่างอยู่มันจะขนกันมากี่โลกธาตุล่ะเห็นไหมล่ะ ขนมาในสารในโลกธาตุมันก็ไม่ได้หวั่นนะเพราะมันขาดจากใจไปแล้ว พอสุดท้ายมันก็อันตรธานสิ้นไปนั่นแหละ จากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลวงปู่ก็ไม่เห็นกิเลสดำกฤษณาอีกเลย ในต้นมหาลักชาติก็ตามหาเราก็เพิ่งเคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเรื่องกิเลสดำกฤษณานี่ดูสิก็มีแต่เราเท่านั้นที่พูดให้หมู่ให้คณะฟังเพราะว่าเราซัดมามาตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นน่ะ เห็นเวลาที่ เวลาที่มันลงลงตัวกันจริงๆที่มันรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร ไปรู้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นน่ะอยู่ที่บ้านใหม่ไร่เจริญสะดือดง <laughs> แปลกนะลูกนะโดยปฏิทิน นั่นของแหลมทองโภคภัณฑ์ นั่นที่ตะบุญเอามาให้โอ้ยกิเลสดำกฤษณาเพราะเราไม่ได้เปิดพระไตรปิฎกนี่ ใช่ไหมล่ะเรามาเปิดอยู่นี่อยู่วัดป่าหัวดินนี่ในช่วงที่เสียงกลองเสียงระฆังดังและวิญญาณเข้าสิงร่างผู้ปฏิบัติธรรม เพราะเราหลีกไม่ได้เราหลีกไม่ได้เราหนีไม่ได้เราก็เลยหาวิธีการเราอย่างนั้น สมัยก่อนเราไม่เปิด เพราะครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าไปยุ่ง ยุ่งกับใจตัวเองโดยถ่ายเดียวยุ่งกับจิตตัวเองโดยถ่ายเดียวอย่าไปยุ่งกับตำรมตำราปล่อยให้ท่านมาหาผู้ที่ท่านมีส่วน ในการเรียนหรือสร้างบารมีทางด้านนี้ท่านศึกษาหาความรู้และนำมาสอน เพราะเราก็ไม่สนใจที่สอนใครอยู่แล้วนี่ เราก็เลยเอานี่เอาใจนี่เนี่ยเป็นเครื่องวัด โหเวลาที่มันรู้นะลูก กอดปฏิทินน้ำตาร่วง หลายชั่วโมง จิตมันดิ่งลงไปเลยนะรวมลงอยู่อย่างนั้นน้ำตาร่วงอยู่งั้นรวมเพราะปิติ พอมันถอนออกมาโอ้ยนี่ เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่คิดว่าจะได้เจอ เจอได้เจอได้เจอตำราที่ เราสงสัยไอ้ที่เราได้เหยียบมันมาแต่เราก็ไม่ได้สงสัยนะ คือไม่สนใจแหละเพราะชื่อมันไม่มีอยู่แล้วล่ะ มีชื่อต่างๆพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เอามาบัญญัติไว้เฉยๆสมัยก่อนพุทธเจ้าฆ่ามันหมดเนี่ยเรียกว่าเอ๊ะตั้งชื่อตัวนี้ว่านี่ตั้งชื่อตัวนี้ว่านี่ตั้งชื่อตัวนี้ว่าอวิชชาตั้งชื่อตัวนี้ว่าจิตอันนี้เจตสิกแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ ตั้งชื่อนี้รูปฌานเนี่ยรูปฌานแล้วก็ตั้งชื่อนี่สมาธิคณิกะอุปจาระอัปปนาท่านก็ตั้งชื่อขึ้น ใช่ไหมล่ะ ให้เราก็ไม่ทราบนี่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ เรามาทราบภายหลังอ๋อสมมุติวิมุตติ นี่สมมุติเป็นแบบนี้เอาวิมุตติเป็นแบบนี้นั่น อันนี้ก็สมมุติตั้งชื่อขึ้นมา นี่เรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องมรรคผลปณิพานท่านมาเรียบเรียงตั้งชื่อขึ้นมาใหม่เตะพระพุทธเจ้าเหยียบมันแล้ว นั่นโค่นมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่แหละก็เหมือนหลวงปู่โค่นกิเลสดำกฤษณา เหยียบมันแล้วเผามันแล้ว ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนี้จึงทราบว่าชื่อมันชื่อนี้โอ้โหอัศจรรย์นะ คิดว่าจะเขียน หนังสือหรือจดหมาย ถึงบริษัทนี้ ปากกาก็ไม่มี สมุดก็ไม่มี ซอง ใส่จดหมายก็ไม่มีเพราะไม่เคยจับเงินจับทองไม่เคยใช้จ่ายเงินทอง พิจารณาแต่ตองอย่างดีก็เลยแผ่เมตตาไปถึงบริษัทนี้แล้ว ก็จดจำ อุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของบริษัทนี้ไว้จนถึงปัจจุบัน นี่ระยะหลังมานี่ลูกเขาเขียนจดหมายไปขอบคุณอยู่นะ นั่นนะเจ้าอ้อม ที่พิษณุโลกเขาเขียนจดหมายไปขอบคุณอยู่เพราะเราเป็นคนบอก สมควรได้แล้วลูกเราเลยว่างั้นแหละเขียนจดหมายไปขอบคุณเขาหน่อยนะ คือเขาเจตนาพ่อตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนู่นนะแต่พ่อไม่เคยมีปัจจัยไม่เคยใช้จ่ายของพวกนี้พ่ออยู่ป่าอยู่เขาตลอดตลอดเราก็เลยว่าอย่างนี้ตอนนี้ก็สมควรได้ละเขียนไปขอบคุณเขาหน่อยนะว่ามีพระรูปหนึ่งเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะอ้อมเขาก็เขียนเองเขาไปแล้วก็คือจบตรงนั้น นี่แหละพูดถึงในภาคปฏิบัตินะลูกนะ บางคนก็จะบอกว่าเรานี้อวดอุตริมนุษยธรรม เราพูดขึ้น เพื่อต้องการให้นักปฏิบัติเข้าใจ เราพูดขึ้นเพื่อเป็นธรรมทาน สิ่งที่เรารู้เราเห็นนี่ ไม่ใช่ว่าไม่มีในหลักคำสอน เห็นไหมล่ะ ที่เราพูดยังไงล่ะ เพราะความเมตตาบุคคลเวลาประพฤติปฏิบัติไปแล้วมันจะเป็นอย่างมันจะไม่ถูกไม่ต้องเวลามาเจอกิเลสดำกฤษณาเหมือนกับมหาลักชาติอย่างนี้นะ ถามพ่อแม่ครูอาจารย์ในในอำเภอเซกาหรือในจังหวัดหนองคายก็ไม่มีใครทราบท่านพูดอย่างนี้นะ ถามจน หมดที่จะไปถามเท่าที่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่จะทราบได้ไม่มีใครทราบเรื่องกิเลสดำกฤษณา ดูที่คือไม่มีใครทราบว่าเวลาปฏิบัติธรรมแล้วนี่มีตัวดำๆพุ่งชนหัวจิตหัวใจอยู่แบบนี้ยิ่งเร่งความเพียรยิ่งแรง นี่เรื่องของเรื่องมันนะ พอมหาเล็กพูดให้ฟังนี่ท่านก็เลยดั้นด้นไปจนถึงโน่นอำเภอแม่เสลียงโน่นตำเงา ถ้ามีหลวงปู่หลักแกจะทราบเลยว่ากิเลสดำกฤษณาเป็นยังไง แล้วจะออกได้หรืออ้าวมาพิจารณาดูที่แล้วก็เลยนี่แหละระลึกถึงตัวนี้แหละ เราจึงอนุญาตในการแสดงเรื่องกิเลสดำกฤษณาให้หมู่ให้คณะทราบ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเพื่อเป็นธรรมทานนักปฏิบัติเมื่อไปเจอแล้วก็จะได้เข้าใจว่าชื่อมันว่าแบบนี้มีพระรูปหนึ่งเป็นพระป่าที่ปฏิบัติแล้วรู้แบบนี้เห็นแบบนี้เราทำเพื่อศาสนานี่เราไม่ทำเพื่อเรานี่เราไม่ใช่พวกเป็นรูปผีนี่ เพื่อหมู่พระคณะเพื่อนักปฏิบัติ ยกเว้นผู้ไม่ปฏิบัติ หาเรื่องอย่างเดียวเออเราก็ยกไว้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้น นี่นี่โอ้มันไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะลูกนะมันจะเป็นจะตายนะต้องเอาชีวิตแลกเอาชีวิตแลก ผ่านวิกฤตนี้ก็เหลือวิกฤตอื่นผ่านวิกฤตนี้ก็เหลือวิกฤตอื่นนั่นตราบใดที่ ยังมีลมหายใจอยู่ กิเลสมันก็สัญจรมาตลอดสัญจรมาตลอด สัญจรมาจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากหูจากตาจากจมูกจากลิ้นจากความสัมผัสต่างๆนั่นแหละมันสัญจรมาอย่างนั้นนะนั่นถ้าขาดสติไม่มีสติก็ไม่สามารถที่จะ เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่ง นั่นแหละสติยิ่งมากยิ่งดี อย่างอื่นแทบไม่จำเป็น ฉะนั้นเวลาที่เราเล่าเรื่องนี้ให้หมู่ให้กันนักฟัง ท่านมหารักชาติเนี่ย จึงออกจากกิเลสดำกฤษณาในวันนั้นเลยนะ ท่านไม่สงสัยเลย เฮ้ยวันที่ท่านมาถามเนี่ยเมื่อวันเมื่อก่อนนี่เนี่ย เราก็ถามว่าเป็นไงกิเลสดำกฤษณามันก็อันตรธานสิ้นไปตั้งแต่โน่นแหละหลวงปู่มันหมดไปแล้วแต่ตัวอื่นมัน วิ่งเข้ามาใหม่เสริมเข้ามาใหม่เออ แล้วก็เอาตัวใหม่ที่ตัวนั้นมันขาดไปแล้วก็คือขาดไปที่อย่าไปยุ่งกับมันที่ตัวที่มันยังไม่ขาดตัวไหนมันออกมาเปลี่ยนป้านเราก็ซัดมันกับมันตัวนั้น เอาให้มันอยู่ให้ตัวนี้ขาดไปตัวนี้ขาดไปแล้วตัวอื่นเข้ามาใหม่ตัวอื่นเข้ามาใหม่ก็ซัดกับตัวอื่นใหม่ต่อไปเราว่าอย่างนี้จนมันขาดสะบั้นไปหมด ทีนี้ปรมังทุกขังปรมังทุกขังก็จึงจะเกิด เห็นไหมล่ะ มหาสี่ประโยคละอืมเรียนเป็นมหาได้สี่ประโยคละ ทีนี้ไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่โน่นที่จันทบุรีคนรู้จักมากเหมือนกันนะอืมได้ยินได้ฟังพูดว่านั้นนะ ถ้าว่างๆก็จะไปเยี่ยมหมู่ เยี่ยมคณะอยู่นี่ก็มีพระรูปเดียวนะยี่สิบปีแล้วไม่เคยลืมหลวงปู่ มีพระรูปเดียวนี่แหละ นอกนั้นหายเงียบไป สึกขาลาเพศไปก็มีผู้ที่อยู่ในเพศบรรพชิตก็คงจะมีแต่ก็คงจะลืมหลวงปู่นะ ยี่สิบปี พระที่ไปฟังธรรมเป็นร้อยรูป ปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตายออกเป็นร้อยรูป เฉพาะพระนะ เป็นร้อยรูป แต่ได้รูปเดียว คือท่านพระมหารักชาติ เดี๋ยวนี้อยู่จันทบุรีท่านเป็นคนเสกา ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้หลวงปู่ก็เลยดีใจว่าอ๋อหนึ่งในหนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่งพูดจริงทำจริง อันนี้ พระร้อยหนึ่งได้คนหนึ่งได้แค่นี้ ก็ยังเป็นบุญนะคือได้ที่ว่าจะจดจำหลวงปู่ไว้ ได้ไม่ลืมหลวงปู่จดจำคำแสดงหลวงปู่ที่แสดงถึงกิเลสดำกฤษณาปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายในการโค่นอวิชชาที่หลวงปู่เขียนให้ลูกให้หลานทุกคนหรือให้หมวยคณะในนั้นว่าไอ้พระอาจารย์น้อยปิดสวิตภพชาติ อยู่ในนั้นแหละ เขียนให้ทุกคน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 ไปแล้วก็แจกจ่ายกันไปที่เห็นครั้งแรกนั่นจะเป็น เอ็ม พี สาม สามสิบแผ่น ที่ท่านพระอาจารย์รูปนั้นที่ศึกษาลาเพศไปขอขอโอกาส เพื่อนำแผ่น เอ็ม พี สาม มอบให้กับหมู่นักปฏิบัติ ก็ไม่ทราบว่าสามสิบแผ่นอยู่ไหนบ้าง วัดถ้ำเง่าก็ไม่เหลือ อืม ที่เราไปนี่ มีลูกศิษย์ที่เคารพเราเพียงคนเดียว นั่นแหละคือครูวิสุทธิ์ ครูวิสุทธิ์จะเก็บรักษาไว้อย่างดีแล้วก็คิดถึงเราตลอดแล้วก็เปิดฟังตลอดเห็นไหมล่ะ เอ็ม พี สาม แผ่นที่นำกลับมาวัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญเนี่ย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงเป็นแผ่น สุดท้ายที่ครูวิสุทธิ์เป็นผู้เก็บรักษาไว้ อยู่นั้นก็จะมีเกศาหลวงปู่กับแผ่นนี่แหละ ครูวิสุทธิ์ว่าขอเกศาไว้ ผมจะไม่ มอบถวายคืนหลวงปู่นะ ขอให้ผมเก็บรักษาไว้จะได้ลึกถึงหลวงปู่ตลอดไปเออก็สาธุก็ไม่ได้ว่าอะไร